สวัสดีค่ะ ฮัลโหล <laughs> มาค่ะพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ หน้าตาข้าวเที่ยงยายวันนี้มีไข่เจียวค่ะ แล้วก็ปลา มีปิ้งปลา แล้วก็ ไอ้ ปั้นข้าวจี่ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ปั้นข้าวจี่นี่ มันดำเนี่ยมันมันใหม่เลยค่ะว่ายายใส่ซอสค่ะ แล้วก็ผัก ผักซ้ำเก่า แต่ว่าผักใหม่ค่ะ มาค่ะ มากินนำกันมามา ปลาซาบะ ปิ้งปลาซาบะค่ะ ปั้นข้าวจี่ทาไข่ หอมๆค่ะ แซ่บ ตอนสมัยอยู่กรุงเทพเนาะ กลับบ้านยามใดปิ้งปั้นข้าวจี่มากกูเที่ยวค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาปั้นข้าวจี่ตอนเช้าแต่ดึกๆพ่อเพิ่นก็จะปิ้งให้ เห็น สีซ้ำๆจังซี่ก็ข้างในก็นุ่มเด้อค่ะเพิ่นน่ะ หายทวนๆอยู่นะ ไม่ใช่ไหม้เด้ ตำเพราะว่าใส่ ใส่ซอสแล้วก็ ข้าวย่ายก็เป็น ข้าวเหนียว ปนกับข้าวก่ำเนาะค่ะ มันก็เลยออกซ้ำๆ ใส่กันเลย
มาค่ะเพื่อนๆ หลังจากกินข้าวแล้วเราก็มาหมักไก่ไว้ถ้ากินมื้ออื่นเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ต้องหมักข้ามคืนไว้เนาะ จั่งจะแซ่บ เครื่องหมักเราก็มีตะไคร้ พริกไทยดำ กระเทียม แล้วก็ผักชี ผักหอมป้อม ค่ะ อันนี้น้ำหมักไก่เฮากะปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายสิใส่นม ใส่ขมิ้น ใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวเนาะค่ะ แล้วก็ไอ้น้ำผึ้งค่ะ เฮาก็ซิมเบิ่งโลดเนาะ ใส่เกลือนำค่ะ แล้วเฮาก็ซิมเบิ่งเลยเนาะค่ะ แล้วเฮาสิได้เอารสชาติแบบใด ซิมแล้วเฮาก็จั่งเอาเนื้อไก่ลงไปหมักไว้เนาะค่ะ ยายจะหมักข้ามคืนนะคะ คือจะกินมื้ออื่นนี่ก็หมักไว้ตั้งแต่มื้อนี้ค่ะ น้ำมันจั่งสิเข้า น้ำเข้าเนื้อกันจั่งสิแซ่บค่ะ จั่งจะอร่อยนะคะ ส่วนเนื้อไก่เราจะใส่ส่วนใดก็แล้วแต่ตามชอบเนาะค่ะ แต่ว่ายายสิใส่ส่วนขา ขาส่วนบนนะคะ บ่แม่นน่องมันค่ะ แล้วก็จะมีกระดูกพร้อมค่ะ ตรงนั้นมันจะเนื้อมันจะบ่ค่อยแห้งเนาะค่ะ มันจะแซ่บค่ะ ตรงนั้น เนื้อติดกระดูกนะคะ ช่วงขาติดกระดูกค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ชมแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้า ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ